พี่รอดูผมเลยนะ ที่มีชื่อยิมดับ
พร้อม เริ่มครับ คะแนนตอนนี้ครับ ทีมน้องเล็กมีอยู่5คะแนน ทีมตันๆมีอยู่3คะแนน ทีมเพื่อนใบแดง5คะแนน แล้วก็ทีมซัตเตอร์เดย์ครับมีอยู่คะแนนเดียวได้2คะแนนครับ เท่ากับว่ามี5คะแนนอยู่2ทีม ส่วนทีมใหญ่ยาว ที่3คะแนนที่มาชนะให้ได้ขึ้นที่1เลย ชนะขึ้นที่1เลยแล้วก็ลุ้นกัน3ทีมครับ3ทีม ก็มี6คะแนน5คะแนน6 5 5พี่แชมป์ยิงหน่อยพี่แชมป์ หมอปั๊บยิงหมอยิงโอ้โห เกือบ เกมสุดท้ายของเพื่อนใบแดงแล้วด้วย เสมอนี่ไม่เป็นผลดีครับเพราะว่าเตะก่อนแข่งก่อน มี6คะแนน เพราะว่าทีมใหญ่ยาวก็มีเกมสุดท้ายเกมนึงด้วย คะแนน6คะแนนนี่โอ้โหจะแข่งได้ไงเนี่ย ลองครับลองกัน ไปผ่านหมอป้อมครับพี่เอ็มจะกระชากหมอป้อม
แค่บอลปุ๊บอะเพราะเราเป็นริมเส้นเนี่ย
พี่อั้นให้บอลพี่อั้นไม่ผ่านครับ
เราดึงไม่ไหวเลยแล้วรอผู้ใหญ่เข้ามาเพราะถ้าเรารีบเล่นอะ พอบอลมันจะจับ เราจบเลย รู้ไหม
คุณพาไปให้บิ๊กแชมป์บิ๊กแชมป์
ลองได้แล้วไม่เราก็จบ
โดนโยกมา
ถ้าจบได้จบเลย
บอลอยู่ที่พี่นุชครับ
จบรีบเล่นเพราะว่าบอลมันลื่น
ออกมาด้านขวา ไม่ถึงครับแต่ว่าพี่เอ็มยังได้บอลอยู่
ที่เราโดน มันจะจับปุ๊บแม่ง
ตามมาดี
หมดหนึ่ง
ยังไม่ออกออกแล้วได้ทุ่มครับยาวๆ ทุ่มมาไม่ถึงครับ ยังอยู่ที่เพื่อนใบแดงเคลียร์ออกมาก่อน จับบอลลงสวย ไปที่นาดินยกลงทางขวาตัดเข้าตรงกลาง โดนพี่แชมป์ประกบอยู่ ไม่ได้ครับโดนพี่เล็กพี่ลูกพี่เองโอ้โหยิงสวยด้วย ได้แล้วลูกนี้พลิกไปยิงไปโอ้โหเกือบได้เสาแรก โยนข้ามมาสวยงามลูกนี้ยิงได้โอ้โหยังได้อยู่ เกือบเข้า เตรียมเปิดมาให้กับ ข้างหน้าได้เอ็มครับอาดีได้บอลจับบอลยาวนะพี่หมอป้อมได้มาให้พี่อ้ำได้บอล เรียงลากเองสวยงามไม่ฟาวครับยังโดนตัดมายังอยู่ที่เอานึกว่าหมอป้อมได้บอลอาดีได้บอล อาดีล็อกไปล็อกไปแบ็คซ้ายยิงโอ้ เกือบเข้าครับ เอาบอลออกเลย แต่ยาว ลากมาเองลากมาเองออกไปที่ให้แชมป์แชมป์จับตัวหัวมันจะหลอกหรือเปล่าเนี่ยยิงเรียบร้อยโอ้โหยังอยู่ จับบอลไม่อยู่ครับเปิดบอลไปเปิดบอลออกมา ยิงโอ้โห ยิง ยิงฝั่งเสาตรง จับบอลไม่อยู่ครับแต่ว่าบอลมันหลุดไปแล้วซ้าย อยู่ในที่นี้ครับ กับ12 คน ได้ทุ่มครับยาวๆ อยู่ที่แชมป์ จับบอลข้างหลัง เปิดเรียกมาพี่ไอ้โอ้โห วันนี้มีแต่ เปิดตัดหลังแบ็คสวยๆเลยครับ ขวา เพื่อนไม่ได้ ยกข้ามไปที่เอ็มสวยงามจับไม่อยู่ครับ พี่หมอทุ่มให้ข้างหลังมันเล่นกัน เปิดขึ้นไปถึงไหมไม่ได้ เกมสุดท้ายของเพื่อนใบแดงแล้ว ผลออกมายังไงก็ต้องไปลุ้นกับอีก3-2ทีมที่เหลือนะ จะได้แชมป์หรือเปล่าตอนนี้รู้สึกว่าจะยากเลย ออกครับไม่ทุ่ม เพราะว่าพี่ออสไม่ลงเล่นครับวันนี้ ป๋าแจ็คไม่มาก็เลยไม่ค่อยได้แชมป์ <laughs> แกเลยพี่เร็ว ถึงไหมยังอยู่ยังไม่ออก ติดบล็อกออกเองอีกโอ้โห โยนข้ามมาจับทันทีด้วยได้บอลอยู่แต่ว่าโดนแย่งออกไป
ช่วยรับบอลหน่อยช่วยรับบอลหน่อย
ไขว้มาสวยงามหลอกสวย เปิดมาตรงกลางให้แชมป์บอล ยกไปข้างหน้าสวยงามจับอยู่ไหมแต่ว่าไม่ผ่านประตูครับลองโกด้วยดีมาก ไปที่นาดิน นาดินลากออกมาได้ ยังไล่ยึดออกครับลูกทุ่มของเพื่อนใบแดง บอกให้ใครดี ที่สีไม่ลงด้วยเกมนี้เกมสุดท้ายด้วย บอกให้ลงกันยังอยู่ที่พี่นุ๊กครับเพื่อนใบแดง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เปิดติด ตรงกลางสวยงาม2 3 1 3 2ให้ใครดีพี่แชมป์ลงโลก โยนเอาแล้วโอ้โห มา3ตัวไม่ไหวจริงๆโอ้โหพี่แชมป์ได้เยอะ เอา6 คะแนนรออยู่โอ้โหไม่ให้คะแนนดิ6 คะแนน6 คะแนนรออยู่ครับมีเกมสุดท้ายเล่นด้วยกันโอ้โหบอกแล้วเกมแพ้เกมแรกไม่ใช่ว่าจะแพ้เป็นไม่แชมป์เลย3 เกมหลังชนะรวดก็มีโอกาสนะครับ อันนี้เรียวไทม์6 คะแนนครับขึ้นที่1เลย ส่วนทีมน้องเล็กกับทีมเพื่อนแดงมี5 คะแนนเท่ากัน แต่ว่าปลายทางก็ยังมีลุ้นนะครับเพราะว่ามี3 คะแนนเหมือนกันยังมีเกมเหมือนกันดูที่ประตูได้เสีย ไม่ฟาวครับไม่ฟาวกันไม่ฟาวกัน ดูครับลากไป3คนแหวกมาได้ ยังอยู่ที่เพื่อนใบแดงที่เอ็มลากไปคนเดียวไอออกขวาให้นาดีนาดีตัดเข้ากลางจะยิงไม่ได้ครับโดนบล็อกก็ติดโอ้โหไม่ฟาวแล้วไม่ฟาวมาเข้าซ้ายแม่โดนแย่งออกมาเบียดออกไปทางขวาเปิดกลางกัน3 4 คน 4 2 4 2 อะไรดีออกทางซ้ายจะจับไม่อยู่โอ้โหยังแม่เสียหลักนิดนึง ยิงเองโอ้โหเป็นเข้าสามเหลี่ยมโอ้โหพี่แชมป์นี่ได้ใจครับทีนี้ เป็นเร็วครับโอ้โหเมื่อกี้ 4-2 มันโอ้ จ่ายไม่แม่นกว่านี้ก็มีโอกาสลุ้น โอ้โห อันเพื่อนบอลเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม ยังไม่ออกครับ เปิดกลับมาได้ ไม่ผ่านครับป๋า โดนเครื่องใบแดงตัดออกมาพี่นุ๊กได้บอล นั่งเล่นได้เปิดติดออกข้างโอ้โห ขอเปลี่ยนพี่จีลงมาแล้วครับแก้เกมหน่อยครับพี่อ๋อ
หลังแล้วหลังแล้ว
วันนี้มาเป็นผู้จัดการทีมครับพี่อ๋อ เดี๋ยวนี้ครับ
วิ่งเขาวิ่ง
ติดบล็อกออก ลูกที่สอง ยกข้ามมาพี่เอ็มได้บอลลงออกมาข้างหลังก่อนให้พี่จี โรถยกข้ามมาให้พี่เอ็มโมงออกข้างได้ไหมยังอยู่ครับไม่ออก พี่นุกได้บอลหลุดชงด้านขวาบุกไปเองลงกัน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 ออกแล้วโอ้โห เปิดจากประตูครับ
หนีไปเลยนะหนีไปเลย
จับอยู่ครับระวังกัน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  ยังไม่ออกครับยังไม่ออก ดีมากยังดีครับดีครับดีแล้ว ยกข้ามมานาดีได้บอล แตะเข้าขวาเข้าซ้าย ไม่ได้โอ้โห สาหาเหลี่ยมแล้วนะ พอไม่มีบอลให้ยิงไม่ค่อยเข้าครับนาดีครับ ทุกทีจะดี 5-6 ลูก ทุกทีมีบอลให้ยิง 5-6 ลูก 5-6 ลูกวันนี้ยิง 2-3 ลูกเอง ตูนไม่ติด เอาหน่าให้เป็นแชมป์เป็นทีมใหม่มั่งจะได้ลุ้นได้เยอะเลย สีได้บอลขวาสวยงามแหวก3คนได้อยู่แอนสีได้ไหมไม่ได้ครับติดบล็อกโดนต้องเอากลับมา ติดบล็อกอีกหนึ่งโอ้โหจับลงครับลงลงกันติดบล็อกออกไปก่อนไม่ให้บุกเล่นเร็ว เพื่อนไม่ได้ครับ3 นาทีสุดท้าย ไม่ฟาวครับไม่ฟาวกันดี เรียกไปพี่นุ๊กได้บอลพี่แชมป์ยังแกะออกมาได้ครับไม่ฟาวครับเล่นได้เล่นได้ครับ คืนได้ครับไม่เป็นไรโดนแกะออกเล่นได้ครับคืนให้ได้ครับไม่เป็นไรครับ เล่นได้เลยเล่นได้เลย ขวามาแล้ว หลุดแล้วครับ ยังจะเวิร์กยังอยู่ไหม ยังอยู่ โดนไปเลยครับ โดนไปเลยครับโดน2ลูกครับเอาตั้งใหม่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  ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่สองมือแล้วสองมือแล้วโอเคโอเค เอาไม้แล้วครับไม้ครับพี่เอไม้ครับโอ้โหขอบคุณมากครับพี่เอครับขอบคุณมากครับสปอนเซอร์ผมนะครับ ขอบคุณพี่เอนะครับสนาม2 สนาม2สนาม3 ไปดูพี่ซี ในข้างหลังนะครับดูหน้าพี่ซีได้บอล จ่ายติดบล็อกพี่แชมป์ โดนโต้กลับไหมสามคน โดนเบี้ยวข้ามไปก่อนไม่ทุ่มครับเพื่อนไอ้ยาว เวลาเหลือไม่เยอะแล้วยิง ไม่จะเก็บบอลไว้ก่อน ถ่วงเวลาแล้ว ออกมาครับด้านขวา เพื่อนใบแดงไปที่นาดิน ถ้าแพ้นี่กลับบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องลุ้นครับเอ้ยอยู่นี่พี่ซี่เอาแล้วพี่ซี่ไอ้ยังไงพี่โอ้โห ฉลับไปนิดนึง โอ้โห ขึ้นกลับไปข้างหลังเล่นบอลเลยกลับมาที่พี่ซีพี่ซียกข้ามมาด้านซ้าย กลับมาที่พี่ซีครับ พี่ซีเปิดมาให้พี่ไม่ถึงครับโดนไอ้ยาวกดกลับมา สวยงามพี่อันได้บอล4 คนตีหนึ่งลูกนี้ต้องขาดไหมตรงนี้ลูกนี้โอ้โหจ่ายลึกไปอีกด้านซ้ายเพียบเลยสองคนโอ้ แหม30 วิสุดท้าย โอ้เมื่อกี้ เจ็บจากความผิดพลาดของทีมเขาไม่ได้ ระวังจะโดนตีเสมอนะ พี่ซีได้บอลไม่เข้าข้างหลังครับดูหน้า ได้อยู่ครับเล่นได้เล่นได้โดนแย่งออกมา ได้อยู่ครับไม่ฟาวกันไม่ฟาวกันพี่ซีได้บอล กลับมาข้างหลังครับตั้งกันใหม่ครับเพชรใบแดงไปที่พี่นุ๊ก ไม่รู้จ่ายครับออกไปข้างหลังครับพี่ซีตั้งกันใหม่ ให้โกเล่นพี่โอ๊คลูกสุดท้าย กลับไปที่พี่โอ๊คครับไปด้านซ้าย ลูกสุดท้ายนะครับลูกสุดท้าย ไม่ผ่านครับพี่โอ๊ค เด้งกลับมาอยู่ที่พี่ซีได้บอลไปโอ้โหเบาหน่อยพี่แชมป์ลูกนี้ยังไงย้ายออกย้ายออก โอ้โห ลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้าย ยกเข้ามา ได้ไหมไม่เอากันไม่เอากันโดนโต้กลับโดนโต้กลับไม่ไหวครับอยู่คนเดียวไม่ไหว โดนหมอป้อมประกบคอไปก่อนยังอยู่ครับคนเดียวไหวไหมได้อยู่ครับยังได้บอลอยู่โอ้โหเอาโดนโต้กลับ โอ้โห ลูกนี้ยังไงดี จ่ายให้พี่แชมป์สวยงามลูกนี้ ชิปครับโอ เคครับโอเคโอเคโอ้โห วัวเข้าประตูแล้วโอเคครับ แหม ตังลงครับตังบอกซัตเตอร์เดย์ลงเลย
ไอ้ที่มึงอยากขายเว้ย น้ำเงิน อยากกิน